เราสาย YouTube ด้วยกันนะทำช่องด้วยกันโอเคนะครับไปด้วยกันนะฮะ ไปด้วยกันมาด้วยกันนะครับผมเนาะ เอาแถวบ้านนะแถวบ้านฝนตกบ่ล่ะ แถวบ้านฝนตกบ่ นี่มาแล้วนั่นน่ะมามืดตึบแล้วนะ ตกไปฉาแล้ววันมือนี่ตกสู้มือเลย เออ เห็นว่าเห็นกรม อุตุเขาบอกว่า ตกแค่วันนี้อะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะฮะ แต่วันนี้ นะฮะ ต้นนะฮะต้นหน้าต้นฝนเนี่ยโอ้โหฝนดีมากเลยนะดีจนท่วมเลย <laughs> ดีจนท่วม สวัสดีครับนะแอปปลาเยอะจังเลี้ยงปลาหรือครับใช่ใช่ใช่สวัสดีครับคุณ สุพจน์ใช่ปะนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จ๋า สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่จ๋าขอบคุณมากจ๋า คุณสุพจน์สวัสดีครับจะพี่ยุพินจ๋านะครับผมเนาะมามืดแล้วตรงรีบให้ก่อน นั่นแหละได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นแหละเนาะอย่าว่า <laughs> ได้เท่าไหร่ก็แค่นั้นแหละ หวานด้วยของบอกเขาให้ก่อนวันนี้เราก็เลยรีบให้ก่อนปลาอะไรครับ ก็มีปลานิลนะฮะปลานิล ปลานิลปลายี่สกนะครับแล้วก็ปลาทับทิม แล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ นั่นแหละที่ นะครับแล้วก็นั่นแหละหลักๆเลยหลักๆเลยคือปลาตะเพียนนะครับผมเนาะปลาตะเพียนนะครับแล้วก็ ปลานิลนี่คือรองมานะครับผมเนาะ แล้วก็ ปลาทับทิมนี่คือปลาปลายแหละนั่นแหละนะฮะขึ้น คือที่เยอะเลยก็คือปลาตะเพียนครับ นะฮะปลาตะเพียนเป็นปลารวมเพราะเป็นปลารวมนะครับเป็นปลารวมจ้ะ เป็นปลารวมเด้อเป็นปลารวมนะอย่าคิด นะเป็นปลารวมเลี้ยงปลารวมนะไม่ใช่เลี้ยงปลาแบบ โดยตรงนะฮะไม่ใช่เลี้ยงแบบปลากระพงปลากระพง ก็มีแต่เขาไม่ยอมมาขึ้นนะ แต่เขาไม่ยอมมาขึ้นกินนั่นแหละนะฮะปลากระพงก็มีนะ ที่นั่นที่ไหนครับ เป็นรู้จัก เป็นรู้จัก นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้เลี้ยงก่อนมาแล้วนู่นน่ะเหมียวแสนโซนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีปลาชนิดไหนบ้างครับเอา <laughs> บอกไปแล้วบอกไปแล้วบอกไปแล้ว <laughs> บอกไปหลายชนิดด้วยนะฮะต้องรีบเลี้ยงก่อน <laughs> ขั้นแรก มาแล้วเขามาแล้วนะถามนั่นแหละเห็นว่าเขามาแล้วนะมาแล้ว วันนี้ตกทั้งวันเลยนะเอาขนมไปนะฝากแล้วนะครับคุณเบาศักดิ์นะฮะจากพี่ยุพินจ๋านะครับผมเนาะ นะครับ นะพี่ยุพินเอาขนมไปฝากเราเด้อ นะครับ นู่นน่ะมาแล้วเนี่ยมามืดแล้วนะ <laughs> ต้องรีบต้องรีบก่อนต้องรีบก่อนนะต้องรีบก่อนนะ อย่างเงี้ยไม่เกิน ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็มาถึงแล้วนะฮะ วันนี้ตกทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าอะนะตั้งแต่เช้าที่ผมลงคลิปไปเมื่อเช้าเนี่ยนะลงคลิปไปเมื่อเช้าเนี่ย นะ3 นาทีนั่นแหละนะครับผมที่ลงไปนะนั่นน่ะตกนั่นน่ะตอนเช้านะครับตอนเช้ายังตกอยู่เลยนะคิดดูดิแล้วเพิ่งมาหยุดนะฮะเพิ่งมาหยุดเอาตอน 9 โมง 10 โมงนะ10 โมงนะยังปล่อยๆอยู่เลยแล้วก็เนี่ยแล้วเพิ่งจะมาหยุดชะงักเมื่อกี้นี่เองนะครับแล้วผมก็รีบมาเนี่ยรีบมาแล้วก็เนี่ยมาอีกแล้วนะมาอีกทัพนะ มาอีกหนึ่งกองทัพนะฮะมาอีกหนึ่งกองทัพแล้วนะมาอีกหนึ่งกองทัพเนี่ย มาอย่างเงี้ยก็ไม่เกินอีกนะฮะ เนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยเขามาถึงตัวเราแล้วแหละเขามาถึงตัวเราแล้วล่ะนะฮะมาถึงตัวเราแล้วนะ ไม่เกินอีก สัก ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เนี่ยมาแล้วนะเขามาเรื่อยเลยเขามาเรื่อยเลยอ่ะ เขามาแล้วเขาอยู่บนหัวเราแล้วล่ะเขาอยู่บนหัวเราแล้ว <laughs> เขาอยู่บนหัวเราแล้ว นะฮะ <laughs> นั่นแหละ <laughs> ช่วงหน้าฝนเนาะเข้าใจเข้าใจเนาะเข้าใจเข้าใจนะฮะช่วงหน้าฝนเนาะปีนี้นะฮะน้ำดีน้ำดีนะฮะน้ำดีน้ำมาต้นปีนะฮะน้ำมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนาะนะฮะโอ้ก็ทำให้เราแบบ นะมีงานมีงานนะฮะ นะฮะถ้าแกอยู่ได้แล้วก็อยู่ได้นะถ้าแกอยู่ไม่ได้แล้วก็อยู่ไม่ได้นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ